สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วในช่วงของข่าวรอบโลกของทางช่อง Bangkok Esports กับในช่วงของ Ad World โดยในวันนี้เองก็ยังมีเรื่องราวที่ชวนน่าติดตามอยู่หลายเรื่อง ซึ่งบางเรื่องนั้นก็อาจจะปนสะใจไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างเรื่องผู้พัฒนาโปรแกรมโกงโดนสั่งฟ้อง จนต้องรีบออกมากราบขอโทษกันแทบไม่ทัน หรือเรื่องราวชวนตกตะลึงที่มีคนนำมาเล่า อย่างผู้พิการทางการได้ยินเล่น Valorant แต่กลับสามารถชนะได้ รวมถึงเรื่องอื่นๆ ที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเมาส์ gaming สำหรับสายเกมแนว FPS ก็สามารถไปดูที่ร้าน Logitech ใน Shopee ได้ เพราะตอนนี้เมาส์รุ่น G402 ลดราคากระหน่ำกว่า 40% ด้วยกัน เหลือเพียง 1,010 บาทเท่านั้น ซึ่งจากที่เราไปลองเช็คราคาในเว็บอื่นๆมานั้น ก็จัดว่าถูกกว่าที่อื่นระดับหนึ่งเลยล่ะครับ หรือใครที่กำลังมองหา gaming gear ชนิดอื่น ทั้งสินค้าแบบที่มีและไม่มีแบรนด์ก็สามารถไปดูได้ใน Shopee เลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีหลายร้านมากๆ ที่จัดโปรโมชั่นอยู่ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลยนั้น ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นเกมเมอร์สาย clean สายเล่นด้วยฝีมือตัวเองนั้น จะต้องดีใจเป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่เราน่าจะทราบกันดีว่า ในทุกวันนี้ไม่ว่าเกมไหนที่เปิดตัวใหม่หรือเปิดตัวมานานแล้ว สิ่งที่ทำให้ community เกมต่างๆ ต้องเสียหายหรือมัวหมองนั้น ก็คือเหล่าพวก toxic ที่ชอบใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย หรือเหยียดเชื้อชาติ พวกชอบโยนเกมต่างๆ เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่พวกนี้อันที่จริงมันก็ยังพอที่จะหาทางรับมือกันได้ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันยังมีคนอีกประเภทหนึ่งที่บรรดาผู้เล่นธรรมดาแบบเราๆจัดการกับพวกมันได้ยากเสียเหลือเกิน นั่นก็คือพวกที่ชอบใช้โปรแกรมช่วยเล่น หรือโปรแกรมโกง เป็น cheater ทั้งหลายที่สร้างความปั่นป่วนให้กับผู้เล่นธรรมดาอย่างเราๆมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น wall hack aimbot และอื่นๆอีกเพียบ ยิ่งในสาย FPS เราจะเห็นได้เลยว่าเกลื่อนกลาดจนน่าเบื่อหน่ายเป็นอย่างมาก แน่นอนในเกม Call of Duty เกม FPS Series ชื่อดังก็หนีไม่พ้น ที่จะมีเหล่าผู้ให้บริการโปรแกรมโกงเหล่านี้อยู่ด้วย และยังสามารถทำเงินเป็นกอบเป็นกำได้อีกเพียบ จากการนำไปขายให้กับผู้เล่นที่ไม่หวังดีและต้องการจะโกงเหล่านี้อีกด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเป็นอย่างมาก และผู้เล่นธรรมดาก็ได้แต่หวังว่าเมื่อไหร่กันนะ ที่ทางบริษัทหรือผู้พัฒนาเกม จะลงดาบกับพวกปรสิตในเกม ที่ดูดกินความสนุกของเกม ให้หมดสนุกอย่างรวดเร็วแบบนี้ และแล้วสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์ของ Call of Duty ขอก็เป็นผลเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2020 ที่ผ่านมานั้น ทางด้านของสื่อใหญ่อย่าง PC Gamer ได้มีการออกมารายงานว่า ในทางด้านของบริษัท Activision ที่เป็นผู้พัฒนาเกม จะมีความเคลื่อนไหวที่แฟนเกมจะต้องมีเฮกันอย่างแน่นอน โดยความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางบริษัท แต่เป็นในรังโจรกลุ่ม Discord ของทางด้านหัวโจกผู้พัฒนาโปรแกรมโกงของ Call of Duty ที่มีชื่อว่า CX Cheat หนึ่งในเว็บ และที่สำหรับการซื้อขายโปรแกรมโกงในการเล่นเกม Call of Duty และคาดว่าน่าจะมีในเกมอื่นๆด้วย ซึ่งในวันล่าสุดทางด้านของแอดมิน CX Cheat ก็ได้มีการออกมาข้อความพร้อมกับแท็กหาทุกคนที่เป็นลูกเพจใน community ของเขา เป็นข้อความว่าอย่างที่บางคนน่าจะรู้กันมาแล้ว ทางด้านของบริษัท Activision ได้มีการยื่นฟ้องร้องต่อทางด้าน cxcheat.net ว่าบริการของทางเรานั้น ผิดกับข้อกำหนดที่ทางด้านของบริษัทได้ตั้งขึ้นมาไว้ ซึ่งตอนนี้ผลจากการฟ้องร้องของพวกเขาทำให้ทางเราต้องยกเลิก และหยุดพัฒนาโปรแกรมโกง หรือผลิตภัณฑ์โกงต่างๆของเราในเกม Call of Duty ทั้งหมด ซึ่ง Product ทั้งหมดของทาง CX Cheat จะไม่มีการรับคืนใดๆทั้งสิ้น พวกคุณจะต้องระวังการใช้เรื่องของ Third Party โปรแกรมหลังจากนี้กันเอง เผื่อว่าจะโดนจับได้และถูกแบนในอนาคต ทางเราขอแสดงการขอโทษ ที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด หรือรู้สึกไม่ดีทั้งหมดที่เคยทำไว้กับผู้เล่น Call of Duty ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยครับ ซึ่งหลังจากการประกาศในครั้งนั้นของเจ้าของโปรแกรมโกงเซิร์ฟเวอร์ Discord ดังกล่าว โชคดีที่มีคนแคปมาได้ทัน เราจึงยังสามารถเห็นข้อความเหล่านี้ได้ บนกระทู้ Reddit เมื่อมีการประกาศแบบนั้นออกไป ทางด้านของผู้ใช้บริการต่างก็ออกมาโวยวาย เพราะค่าบริการที่พวกเขาจ่ายไปนั้น นับว่ามีราคาไม่น้อย ซึ่งมันมีตั้งแต่ 2,000 กว่าบาท ไปจนถึงโปรแกรมที่มีมูลค่าสูงถึง 4,000 บาทด้วยกัน ยิ่งทำให้เหล่าคนโกงที่โดนตลบหลังต้องร้อนเป็นไฟกันใหญ่ ในทางกลับกันบรรดาผู้เล่นทั่วไป ต่างก็ดีใจและชื่นชมการฟ้องร้องของทางบริษัทที่ออกมาเคลื่อนไหว จนสามารถทำให้เหล่าบรรดาคนโกงทั้งหลาย สามารถปิดตัวลงไปได้ อย่างน้อยก็หนึ่งเจ้าด้วยกันในตอนนี้ และอาจจะทำให้เจ้าอื่นๆ เริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆกันบ้างไม่มากก็น้อย ซึ่งในคอมเมนต์ของกระทู้ Reddit ที่มีการนำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ ก็มีคนเข้ามาอัพโหวตถูกใจกันมากถึง 8,700 ครั้งด้วยกัน และมีแต่คำตอกย้ำกลุ่มคนเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น เยี่ยมมาก พวกชั้นต่ำเหล่านี้ควรได้รับบทลงโทษของมันสักที หรือพวกเราขอโทษที่ได้ทำให้สังคมเกม Call of Duty ต้องแปดเปื้อน เฮ้อ ไม่จริงหรอก พวกเอ็งตอนเนี้ยตกที่นั่งลำบากไง เป็นไงล่ะเจอดีเข้าให้บ้าง ตลอดมาพวกแกไม่เคยจะแคร์อะไรเลยนี่ ว่าสังคมเกมจะพังขนาดไหน ผมแม่งโคตรดีใจที่พวกมันโดนเล่นงานซะบ้าง และหวังว่าจะต้องจ่ายค่าปรับราคาแพงอีกด้วย จริง ๆ แล้วมันยังมีอีกหลายอันมาก ๆ แต่เดี๋ยวมันจะรุนแรงไป เราก็เอากันไว้แค่นี้จะดีกว่านะครับ ซึ่งทางเราเองก็เห็นตรงกันว่า ควรออกมาจัดการในแบบกรณีของบริษัท Activision แบบนี้เช่นกัน โดยเฉพาะตอนนี้ในเกม Valorant ถ้าค่ายเพลง Riot จะเห็นใจและหยุดทำเพลงสักแป๊บ มาจัดการพวกโปรแกรมโกงเหล่านี้บ้าง คงจะดีไม่น้อย เพราะตอนนี้มีให้เห็นกันเกลื่อนกลาดเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่นในไทยเราก็คือเพจไทยที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงไม่สำนึก และออกมาเล่นอยู่เรื่อยๆ ทางเราก็ได้แต่ภาวนาว่า สักวันให้ Riot ได้ออกมาจัดการ เราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ออกมาขอโทษ และหายไปจากสารระบบของเกมของกลุ่มคนเหล่านี้ เพื่อให้ community เกม Valorant ดีขึ้นก็เป็นได้ครับ เอาล่ะ จบเรื่องโปรแกรมโกงกันไปแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปถึงข่าว Valorant ทางเรายังมีข่าวที่วนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของ Hacker กันต่อไป จึงอยากจะเอามาคั่นก่อน ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลย และอาจจะเกี่ยวกับสวัสดิภาพของทุกคนที่เล่นเกมเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเมื่อเร็วๆนี้เอง ได้มีการรายงานที่ออกมาเผยเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือบนด้านมืดของโลกอินเทอร์เน็ตหรือ Dark Web สถานที่ซึ่งไว้สำหรับซื้อขายของผิดกฎหมายต่างๆ ซึ่งมีการรายงานว่าเหล่าบรรดา Hacker สามารถทำการแฮ็กบัญชีได้สูงสุด 500 บัญชีต่อวันที่เป็นบัญชีเกมต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในฝั่งของเกม Fortnite แน่นอนว่าการนำมาขายต่อนั้นมีราคาตั้งแต่ 6,000 บาทไล่ไปจนถึง 8,000 กว่าบาทต่อบัญชีด้วยกัน หากมี skin ที่หายาก หรืออันไหนที่โคตรจะ rare item จริงๆ ก็อาจจะมีราคามากถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว โดยขั้นตอนการทำงานของบรรดาเหล่า Hacker นั้น ก็คือพวกเขาไปซื้อโปรแกรมโกงที่สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันของทาง Epic Game ได้ โดยโปรแกรมโกงดังกล่าวมีมูลค่าอยู่ที่ 370,000 บาทต่อเดือน ดูเหมือนแพงใช่ไหมล่ะครับ แต่เมื่อลองเอามาคิดกับสิ่งที่พวกเขาจะได้แล้ว นั่นก็คือเหล่า Hacker สามารถทำเงินได้มากถึงอาทิตย์ละ 780,000 บาท จากการนำ ID ที่แฮ็กมาขายต่อได้ผ่านทาง Telegram หรือ Discord ก็นับว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มค่าเลยล่ะครับ เมื่อเรามาลองคิดตามกันดูก็จะพบเลยว่าค่าใช้จ่ายของ Hacker มีแค่ 370,000 บาทต่อเดือน แต่รายได้นั้นมหาศาลมากถึง 3 ล้านบาท หากทำยอดได้สูงสุดตามนั้นจริงๆ นี่ยังไม่นับรวมถึงเกมอื่นๆ ที่พวกเขาสามารถทำได้ด้วย ไม่ต้องสืบเลยว่ามันมากมายขนาดไหน ซึ่งหากใครจำกันได้ ก่อนหน้านี้ทาง Bangkok Esports ได้เคยรายงานข่าวเกี่ยวกับการล่อลวง ให้ผู้คนให้รหัสผ่าน จนผู้ใช้งานต้องเสียบัญชีเกม Fortnite ไปมากมาย ซึ่งขั้นตอนของผู้ไม่หวังดีเหล่านี้ ก็คือการทำโฆษณาชวนเชื่อ ที่ดูเหมือนจะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆ จนเหยื่อต้องคลิกเข้ามา และให้รหัสหรือโทเค็นต่างๆ เพื่อเข้าสู่บัญชีได้ และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะนำบัญชีนั้น หรือว่านำรหัสบัตรเครดิตต่างๆที่ได้ไปนำไปสร้าง ID ใหม่ไปซื้อ V-Bucks หรือ skin หรืออาวุธต่างๆ ในบัญชีปลอม และนำไปปล่อยขายแบบตัดราคาหรือถูกกว่า เพื่อนำไปฟอกเงินนั่นเอง โดยมีการรายงานว่าบรรดา Hacker เหล่านี้สามารถทำเงินได้มากถึง 8 ล้านกว่าบาท ในระยะเวลาเพียงแค่ 60 วันเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นการจับเสือมือเปล่าอย่างแท้จริง ซึ่งในไทยเราเองนั้นก็เห็นว่าจะมีบ้าง ดังนั้นแล้วอย่าได้หลงเชื่ออะไรกันง่ายๆนะครับ เพราะของถูกอาจจะทำให้เราต้องจ่ายแพงได้เสมอ มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่มีแต่เรื่องแฮกกันมามากมาย เราก็ขอจบที่เรื่องราวดีๆในวงการเกมกันบ้าง ซึ่งข่าวนี้แม้จะนานมาแล้วพอสมควร แต่เราก็อยากจะรายงานความน่ารัก และมุมมองที่เป็นมิตรกับสังคมเกมของเราบ้าง นั่นก็คือ community ของเกม Valorant ที่ได้มีผู้ใช้งาน Reddit มาบอกเล่าเรื่องราวของการเล่นเกมของเขา ในการอยู่ทีมเดียวกับผู้ที่พิการทางการได้ยิน ฟังดูไม่เข้ากันใช่ไหมล่ะครับ เกมที่ต้องเล่นและเสียงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ โดยเขาได้เล่าว่าในตอนแรกเขาได้กด solo rank ไป ซึ่งผู้พิการทางการได้ยินคนนี้เลือกตัวโอเมนและพิมพ์บอกกับทุกคนว่าผมเป็นผู้เล่นที่พิการทางการได้ยิน ดังนั้นมันจะช่วยได้มาก หากพวกคุณช่วยกัน ping หรือพิมพ์บอกผมได้ ซึ่งในตอนแรกตัวของชายคนที่เล่าเรื่อง ก็คิดว่าตานี้มันจะต้องย่ำแย่แน่ๆ หรืออาจจะเจอพวกที่ชอบ troll เข้ามาเล่นในเกมนี้ของเขา แต่ผลลัพธ์กลับเป็นในด้านตรงข้าม เพราะทุกคนในทีมกลับช่วยกันบอกตำแหน่งต่างๆ ให้กับผู้เล่นที่พิการทางการได้ยินคนนี้ จนสุดท้ายจากคำบอกเล่าของชายคนดังกล่าว ก็บอกว่าพวกเขาสามารถจบการ solo rank ที่ 13-0 ได้สำเร็จ แถมยังเป็นครั้งแรกของเขาอีกด้วย แน่นอนว่าเขาดีใจมากๆ และอยากจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ ให้กับชุมชน Valorant ได้รับทราบด้วยกันว่าผู้พิการทางการได้ยิน บางทีก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด แม้เขาจะไม่ได้มีวิดีโอใดๆมายืนยัน แต่ผล upvote บน Reddit นั้นก็ขึ้นไปมากถึง 18,300 ครั้ง ที่เห็นดีเห็นงามและต่างชื่นชม และคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ หากมันเกิดขึ้นจริงกับสังคมเกมของเรา และหวังว่ามันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในสังคมเกมของเราต่อไปครับ โดยทางเราเกิดสงสัยว่ามันจะมีผู้เล่นที่พิการทางการได้ยินเล่นจริงๆหรอ จึงได้ลองไปหาดูและพบว่ามีอยู่จริง ๆ ด้วย จึงอยากจะให้ทุกคนได้ลองดูกันว่าเป็นแบบไหนหรือโหดเพียงใดนะครับ
Unimportant. Blinding. Removed. Shadows traveling.
One enemy remaining.
ทั้งหมดนี้ก็คือ AdWords หากเพื่อนๆชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้อัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆอย่างทันท่วงทีนะครับ